นี่น่าเกม MMO ออนไลน์ตัวใหม่ที่เป็นกระแสกันในอยู่ช่วงนี้ ได้ของดีมาด้วยล่ะ ไม่ลงเลเวล 36 เผ่าสัตว์นักรบหญิง ฉันอยู่ห่างจากเกมออนไลน์มานับตั้งแต่กิลแตกในเกมนั้นล่าสุดเลยฮะ แต่เริ่มต้นใหม่นี่แหละสนุก อดีตอะช่างมันละกัน เพื่อล็อกอินเข้ามา อ๋อ ตอนที่ 78 มาฮิโร่กับการกลับมาของเกม MMORPG ดีจ้า ดีจ้า ชิรายุกิ เลเวล 44 หมอผีนักเวท หญิง คนนี้ชิราโยกิ player สาวอาศัยที่เพิ่งรู้จักกันในเกมไอโย อย่างน้อยก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแหละ มีอะไรเหรอ ถึงจะเป็นผู้ชายจริงก็ไม่เป็นไรหรอก ท่านเย็นพอนะเปล่าไม่มีอะไรหรอก แล้ววันนี้ทำอะไรดีเหรอ อ๋อใช่ พอดีมีที่ที่อยากไปอยู่นะ ดูสิดูสิ มี dungeon อันใหม่เพิ่มมาด้วยล่ะวันนี้ อยากลองดูเลยไหมเฮ้อไหนดูหน่อย ต้องการเลเวลหนักเอาการอยู่นั่นเนี่ย อย่างน้อยเราก็ต้องมีแท้งกับคนฮิวไปด้วย กะแล้วเชียว ลองหาคนมาเพิ่มในทีมดูไหมกับคนแปลกหน้ามันออกจ้า ลำบากสุดๆ เวลาเล่นเกมแล้วคนอื่นมารู้ว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ย นี่จิตใจยังบอบช้ำไม่หายเลยล่ะ โอ้พระเจ้า กำลังสวมบทบาทสนุกสนุกแท้ๆ แต่เมื่อไหร่ที่พวกผู้ชายรู้ว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วก็ การยุ่งกับชีวิตส่วนตัวของคนอื่นน่ะมันผิดกฎไม่ใช่เหรอ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยล่ะ อยากเล่นกับเพื่อนในชีวิตจริงมากกว่าเนาะ แต่ไม่รู้ว่าใครเล่นเกมกันบ้างละสิ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ในชีวิตจริงก็ลองชวนเพื่อนในชั้นมาแล้วนะ แต่ ฮะ ฉันเหรอ เอ๊ะ เป็นนักเรียนเหมือนกันเหรอ อยู่มัธยมหรือมหาลัยเหรอ ยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัวของคนอื่นมันออกจ้าว้ายทั้งที่เพิ่งพูดไปเองแท้ๆถึงมีแค่สองคนก็ไม่ได้หมายความว่า dungeon จะเป็นไปไม่ได้สักกันหน่อย มาดูกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน ใช่แล้ว เขาวงกตที่ถูกลืม ระวังนะ อ่ะนั่นไง ยา นี่นะนี่นะ ไปได้ดีกว่าที่คิดอีกนั่นเนี่ย เพราะว่าผีร้ายของเธอคอยช่วยพวกเรายังไงล่ะ เอาล่ะข้างหน้าก็เป็นชั้นบอสแล้วสินะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เพราะงั้นมาจัดเต็มกันเลย ไปนอนได้แล้วค่ะ บอสใหญ่มาแล้ว มีอะไรเหรอ ขอโทษนะ นี่โดนคนในบ้านโกรธเข้าแล้วอ่ะ ไม่ชอบเลยเวลาที่ต้องทิ้งไว้แบบนี้ แต่ว่าคืนนี้ฉันต้องพอแล้วล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มันก็ดึกมากแล้วด้วยล่ะ บอกลามาฮิโร่
นี่เล่นเกมมาทั้งคืนอีกแล้วเหรอเนี่ยมาฮิโร่จัง
ก็แบบว่ามันยากนะว่าควรจะพอตอนไหนเวลาได้เล่นกับคนอื่นนะแต่เหมือนชิรายุกิจะอยู่ยันเช้าทุกคืนเลยล่ะคงจะเป็นคนที่สภาพโทรมสุดๆเลยโทรมเหรอ เนอะ
งั้นก็แปลว่าอยู่กับคนนั้นทุกคืนเลยสินะ ไม่แฟร์ไม่แฟร์ฉันก็อยากเล่นด้วยนะ
เอ้ย แล้วก็คืนนี้เหมือนจะได้เพื่อนในชีวิตจริงมาเล่นด้วยล่ะนะโอ้คงจะมาช่วยเสริมพลังของเราได้เยอะเลยล่ะก่อนนะเธอก็เพิ่งเริ่มเล่นเองนี่แหละโอ้นี่ไงนี่ไง
คำขอเป็นเพื่อน โฮสกิโมมิจิเทพซ่า007นินจา assassin ชาย โคตรเท่
มาแล้ว เดี๋ยวเธอใช้ชื่อจริงๆเลยเนี่ยนะแถมเป็นผู้ชายอีก
อยู่ไหนนะ อะไมฮิโร่คือไมฮิโร่จังใช่ไหมขอบคุณนะที่รอนะ
ว้ายอย่านะ โฮซึกิโมมิจิมาฮิโร่จัง นี่มาฮิโร่ที่จริงแล้วเธอคือฮะ การยุ่งกับชีวิตส่วนตัวของคนอื่นน่ะมันผิดกฎไม่ใช่เหรออ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเธอคือชิรายุกิซังสินะ ฉันเพื่อนสนิทของมาฮิโร่จังเองนะยินดีที่ได้รู้จักนะ
โอ้ย
หืม
ได้
ว้ายพี่
เอ๊ะในเกมก็ไม่ไหวเหรอเนี่ย แต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกันนะบ๊ายบาย
ฮะ เป็นคนนี้จังเลย
เอาเป็นว่ามาเล่นกันเถอะ level up
ฮึบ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  วันต่อมา
ถึงข้ามาไม่จีนอนน้อยเองซะแล้วเหรอ
ได้ลองเล่นเกมนั้นครั้งแรกแล้วสนุกมากเลยอ่ะ
ถ้าติดเกมขึ้นมาชีวิตได้วายป่วงแน่
เข้าใจคนเล่นเกมจนเช้าเลยล่ะ เว้ยเนบุจังตื่นแล้ว
โอ้หาดูยากนะเนี่ย ฮะติดตามตอนต่อไป เกมออนไลน์แนวเวทมนต์ตัวใหม่ย่ะพวกนายได้เล่นกันหรือเปล่า
แนวเวทมนต์อันไหนอ่ะขอโทษนะเราไม่ได้เล่นอ่ะ
น่าผิดหวังจังว่าจะมาชวนเข้าปาร์ตี้สักหน่อยก่อนนะมันเป็นเกม PC ด้วยแหละ ลาละ
เกมแนวเวทมนต์ใหม่งั้นเหรอหลังจากวันนั้นชีวิต MMO ของพวกเราก็ได้เริ่มต้นขึ้น ว้าวยูตะเลเวล1ซามูไรชายมินาโตะเลเวล1นักบวชหญิง ทำไมใช้ตัวละครผู้หญิงอ่ะ เอ๊ะก็มันไม่ได้เจาะจงนี่นะ ระหว่างที่หาข้อมูลของโอยามะอยู่เราก็ใช้เวลาไปหลายวันเลยในการเก็บเลเวล สุดท้ายเราก็เจอเธอแล้ว มาฮิรง มีธุระอะไรกับมาฮิรงอย่างนั้นเหรอ
ไม่ยอมให้จีบหรอกนะ มีอะไรกันเหรอ เปล่าไม่มีอะไรเลยจ้า เอ๊ะตาย
ตามที่คิดเลยโอยามะเนี่ย เป็นดอกไม้ที่ไม่อาจจับต้องได้จริง
เออเออฮะ ว้าวว้าว เกม MMO เอ๊ะ <laughs> แล้ววันนี้
ถ้าติดเกมขึ้นมา
เอาผิดเสียง จบไปแล้วนะคะกับอวสานพี่ชายตอนที่เท่าไหร่นะ78 นะคะ <laughs> ก็ชอบกันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้หนูมีไลฟ์ด้วย อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ